แจกสูตรปุ๋ยฟรี สวัสดีครับ อี พี นี้เป็น เอ่อ อี พี ที่ แจกสูตรปุ๋ยนะครับ ที่ง่ายแสนง่าย แล้วก็มีกันทุกบ้านทั่วประเทศ น่าเสียดายจริงๆครับที่คนไทย มองข้าม เรื่องราวเหล่านี้ไปนะครับ ด้านหลังของผมนี่คือต้นโกโก้นะครับ อายุครบ หนึ่งปีพอดีนะครับ ที่สำคัญคือต้นโกโก้ต้นนี้ ไม่มีการใส่ปุ๋ยเคมีเลยแม้แต่เม็ดเดียวนะครับ แล้วก็ปลูกแล้วใช้ระบบ อินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ต้อง กังวลเรื่องแมลงนะครับ ให้ธรรมชาติจัดการธรรมชาติ มาดูบริบท คร่าวๆนะครับ รอบๆต้นโกโก้ สังเกตว่าจะมีกองหญ้าเขียวรกนะครับ แต่บริเวณต้นโกโก้จะมีหญ้าน้อย เหตุผลก็คือ ผมก็ ใช้จอบนะครับ ตัดหญ้าแล้วก็ทำวิธีง่ายๆก็คือ พอเราตัดหญ้า กองกันมาขอโทษด้วยนะครับ พอเราตัดหญ้ากองกันมานะครับ ง่ายๆนะครับ เราก็ จับกองไว้แบบนี้ฮะเห็นไหมครับ กองไว้ แล้วก็ ทำการ ตั้งทิ้งไว้อย่างนี้ครับ ผมจะทำอย่างนี้ตลอดนะครับ ให้ดูความสูงของต้นโกโก้ ตอนนี้ต้นโกโก้ สูง สองเมตรกว่านะครับ ประมาณสองเมตรแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ย สูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ซึ่งต้นโกโก้สูงเลยผมไปแล้ว มาดูความสมบูรณ์นะครับ อย่างแรกกิ่งคาคบนะครับ กิ่งคาคบให้เห็นกันชัดๆเลยว่า มีประมาณนะครับ ห้ากิ่งและทุกกิ่งสมบูรณ์มากนะครับ นะฮะทุกกิ่งสมบูรณ์มากให้ดูให้ดูว่ากิ่งคาคบเนี่ย สมบูรณ์และที่สำคัญคือลำต้น ถ้าใครติดตามคลิปนี้นะครับ ก็จะรู้ว่าผมจะใช้ทางมะพร้าวเนี่ยมาหุ้มบริเวณโคนของเขานะครับ ดูโคนกับกะเห็นไหมฮะดูโคนต้นกับแขนผม ให้รู้ว่า มันโตมันแข็งแรงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ทางมะพร้าวที่ผมได้ทำการปักไว้เนี่ย ปักปักล้อมไว้เนี่ยมันก็จะผุนะฮะ ตอนนี้คือผุผุลงมาเป็น กองเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ที่ผมอยากให้สังเกตก็คือปุ๋ยฟรี ปุ๋ยฟรีของผมเนี่ยนะครับ ก็คือ หญ้ากองนี้ นะครับ นี่คือ ปุ๋ยฟรีที่ สามารถ ทำได้นะครับแล้วก็มีกันทุกคนนะครับ ทดลองเลยนะครับก็คือผมบริเวณนะครับ สังเกตว่าต้นที่ผมปล่อยให้รกนะครับปลูกพร้อมกันแต่ปล่อยให้รกไม่มีการจัดการวัชพืชนะครับก็จะไม่โตแต่ส่วนต้นนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ให้เห็นความ เติบโตของมันนะครับเทคนิคที่ง่ายที่สุดเลยในการทำปุ๋ยฟรีคือเอาหญ้าเนี่ยนะครับมากองกองไว้นะครับเราก็คอย ถากหญ้าบริเวณรอบๆต้นโกโก้แล้วกองไว้ให้ธรรมชาติเขาจัดการตัวเขาเองนะครับ ให้ธรรมชาติเขาจัดการตัวเขาเอง ง่ายๆนะครับ จัดการง่ายๆก็คือ เรานำหญ้านี่แหละครับ มา กองทับไว้นะครับก็คือ หาอันเก่า นะครับ หาอันใหม่มาทับอันเก่าอยู่อย่างเงี้ยนะครับหญ้าบริเวณนี้ก็จะ ไม่งอกนะครับก็คือไม่โตเพราะว่ากองหญ้าที่ทับกันไปเรื่อยๆเนี่ยมันหนักนะครับแล้วก็จะผลิตปุ๋ยอัตโนมัตินะครับปล่อยปล่อยปุ๋ยอัตโนมัติปล่อยไปเรื่อยๆนะครับเวลาฝนตกฝนตกมาบนกองหญ้าก็จะทำให้หญ้ามันเน่าเองนะครับพอหญ้ามันเน่า มันก็คือปุ๋ยตามธรรมชาติครับที่ ประเทศไทยมีเหลือเฟือนะครับแล้วมีเยอะจริงๆนะครับสังเกตมหาศาลไหมครับหลังสวนยางของผมเนี่ย ก็เต็มไปด้วยหญ้าที่รกนะครับซึ่ง ถ้าไม่เข้าใจ ถ้าเป็นฝรั่งสอนเขาจะมองว่าหญ้าคือวัชพืช เขาจะให้ใช้ไกลโคเซตกามอกโซนฉีดเลย แต่วิธีของผมเนี่ยไม่ใช่ครับผมได้ทดลองแล้วหญ้าคือเพื่อนเลยนะฮะ หญ้าคือเพื่อนนะครับสังเกตว่า นะฮะรอบโคนโกโก้ของผมต้นแข็งแรงต้นสูงต้นใหญ่นะครับพร้อมจะ ผลิดอกออกผลแล้วนะครับนี่คือต้นโกโก้อายุแค่หนึ่งปีเท่านั้นเองนะนี่คือต้นโกโก้อายุหนึ่งปีนะครับสังเกตว่า ในหนึ่งปีเนี่ยผมไม่ให้ปุ๋ยเลยนะครับมาทดลองกันว่า ไอ้ธรรมชาติที่มันอยู่คู่ประเทศชาติเราเนี่ยประเทศไทยที่มันมีทุนที่ได้เปรียบคนอื่นเขาเนี่ยมันจะทำได้ดีไหมอินทรีย์มันจะทำได้จริงไหม นะครับ คลิปนี้ครับยืนยันหนึ่งปีเต็มนะครับที่ผมเฝ้า ดูต้นโกโก้ต้นนี้นะฮะเติบโตนะครับหนึ่งปีเต็มๆนะครับแล้วเขาก็เติบโตโดยไร้ซึ่งสารเคมีใบไม่สวยสังเกตว่าใบไม่สวยนะครับใบมันไม่สวยมันโดน หนอนกินบ้างแต่หนอนจะกินไม่เยอะครับเหตุผลง่ายๆคือต้นที่มันสมบูรณ์มากๆเนี่ยใบเขาหนา ต้นที่สมบูรณ์มากๆใบเขาหนานะครับใบเขาหนาสังเกตนะโดนหนอนกินนะแต่ใบหนา ใบหนาคือกินได้ไม่หมดนะครับแล้วใบโกโก้เนี่ยพอเขาครบหนึ่งปีใบเขาใหญ่ ใบเขาใหญ่ครับสายพันธุ์ชุมพรลูกผสมชุมพรหนึ่งเนี่ยใบเขาใหญ่พอใบเขาใหญ่เนี่ยปัญหาเรื่องแมลงศัตรูพืชก็ไม่ต้องซีเรียสครับไม่เจอแน่นอนนะ อี พี นี้ให้เห็นนะครับนี่ยอด ยอดอ่อน ยอดอ่อนสีม่วง ทานได้นะครับยอดอ่อนสีม่วงทานได้ เห็นไหมครับวิธีง่ายๆในการทำการเกษตร ก็คือ ใช้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติ เนี่ยฮะนี่เป็นหลักฐานหลักฐานชิ้นโบแดงของผมเลยนะครับใช้เวลาเฝ้าต้นโกโก้ต้นนี้มาหนึ่งปีเต็ม นะครับ หนึ่งปีเต็มเพื่อ ให้ได้คำตอบว่า ถ้าเราไม่ใช้เคมีกับโกโก้ได้ไหม ตอนนี้ข้อมูลที่ผมสืบค้นเข้ามาก็คือครบหนึ่งปีนะครับถือว่าได้นะถือว่าดีนะน่าสังเกต ผมจะใช้ง่ายๆคือนำหญ้านี่แหละ หลากหลายชนิดนะครับหญ้ากกหญ้าคาหญ้าตีนเป็ด หญ้าหนวดแมวนะครับมายาลาบนะครับที่เป็นวัชพืช ทั้งหมดที่เรามีและที่สำคัญคือมันฟรี มันมากับน้ำฝนนะครับเมื่อฝนตกทุกครั้งที่ฝนตก สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำฝนคือปุ๋ยยูเรียอย่างดีครับทำยังไงให้ ปุ๋ยยูเรียกับออกซิเจนเติมลงไปในดินให้ได้นะครับวิธีนี้คือเป็นวิธีที่สามารถเติมปุ๋ยยูเรียและออกซิเจนลงไปในดินนะครับดินมีออกซิเจน พืชก็ได้อาหารที่ดีที่สำคัญคือ สัตว์ครับนี่ฮะให้ดูในกองเห็นไหมครับ มีแมลงเดินไปเดินมานะครับให้ดูในกอง ในกองหญ้านะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับว่ามีราขาวนะครับมีมดนะ มีไส้เดือนนะครับ มาโดยอัตโนมัติเลยไม่ต้องไม่ต้องไปไล่เขาครับไส้เดือนเข้ามาช่วยพรวนดิน อย่างสนุกสนานแล้วเขาจะมีการย่อยปุ๋ยให้เราตามธรรมชาติไม่ต้องไปซื้อขี้ไส้เดือนด้วยซ้ำแค่เราทำองค์ประกอบนะครับเอาหญ้าที่มันเป็นวัชพืชนี่แหละเหนื่อยสักหน่อยนึงนะครับขุดมากองขุดมากองขุดมากองนะครับทับไว้รอบต้นโกโก้ห่างสักประมาณ ประมาณหนึ่งเมตรนะครับประมาณหนึ่งเมตรรอบเส้นรอบวงนี่ก็คือเป็นการผลิตปุ๋ยให้ต้นโกโก้แบบง่ายที่สุดไม่ต้องซื้อปุ๋ย ถ้าเราไม่ซื้อปุ๋ย คนที่เหลือเงินก็คือเกษตรกร ถ้าเราเรียนรู้ที่จะผลิตปุ๋ยเอง คนที่มีความสุขที่สุดก็คือเกษตรกร อาจจะเสียเวลาครับอาจจะไม่ทันใจ แต่วันนี้ทำเกษตรต้องวางแผนใหม่แล้วนะครับพืชอินทรีย์นะครับการทำเกษตรอย่างประณีต นี่คือสินค้าที่มีคุณภาพและราคาสูง ถ้าอยากจะมีรายได้ดีนะครับ อยากจะสร้างความมั่นคงให้กับแผ่นดิน สร้างความมั่นคงให้กับประเทศชาติ มาทำเกษตรอินทรีย์ครับ และนี่คือผลการทดลอง เฝ้าต้นโกโก้หนึ่งปีของผม ก็ได้บทพิสูจน์ว่าในหนึ่งปีที่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีต้นโกโก้เติบโตได้ไหม เติบโตได้เป็นอย่างดีครับ โดยใช้วิถีธรรมชาติ นะครับนำวัชพืชมากองทับกันง่ายๆ นะครับ แล้วก็ใช้น้ำฝนเป็นตัวหมักให้มันให้มันชื้น แค่นี้เองนะครับ หญ้าที่มันขึ้นเร็วมากเวลาฝนตก ก็จะเป็นประโยชน์ทันทีนะครับ ไม่ต้องตัดไม่ต้องฉีดนะครับ วิธีนี้ได้ผลมากนะครับ ก็คือใช้จอบมาถากแล้วก็กองทับๆกันไปครับ ก็เป็นวิธีที่ง่ายและทำได้ทุกคน เกษตรยั่งยืนครับทำได้จริงนะครับ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงครับ เพราะยังไงทุกวันนี้มันก็เปลี่ยนแปลงทุกวันนะครับ เราก็แก่ขึ้นทุกวันนะครับ เราก็แก่ลงทุกวันนะครับ ไม่ใช่แก่ขึ้นทุกวัน ก็ให้เห็นนะครับ ความเป็นธรรมชาติครับ วันนี้สิ่งที่สำคัญของโลกใบนี้เลยเน้นย้ำมากเลยนะครับหนึ่งอากาศก่อนนะครับ การที่เรามีอากาศดีนี่คือต้นทุนที่สำคัญของชีวิตครับ สองอาหาร อาหารที่ดี อาหารที่กินและเป็นยา อาหารที่กินแล้วแข็งแรงนะครับ ถ้าเรามีสององค์ประกอบเนี้ย องค์ประกอบที่สามก็จะเกิดขึ้นคืออารมณ์ในการใช้ชีวิต อารมณ์ในการใช้ชีวิต อารมณ์จะไปหาเงินก็ต้องมีอากาศและอาหารที่ดี มาสร้างอากาศที่ดี อาหารที่ดีด้วยกันครับ เกษตรอินทรีย์ก้าวไกล ถ้าคนไทยเอาจริงนะครับ วันนี้ฝาก แชร์คลิปนี้นะครับ ให้กับเกษตรกรที่ยังใช้วิถีเดิมๆนะครับ ใช้ปุ๋ยเคมีทำลายชาติบ้านเมืองกันอยู่ นะครับ กลับมาทำอินทรีย์ครับ รับรองว่าท่านจะเหลือเงินไว้ให้ลูกให้หลานแน่นอนนะครับ อนาคตเราต้องวางแผน อนาคตเราต้องพึ่ง ลำแข้งของตนเอง กดติดตามกด Subscribe ช่องอาจารย์ป๊อปนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิป ต้องขออภัยด้วย ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ จับกล้องแล้วก็โซโล่เลย เมื่อกี้ก็ วิดีโอโหลดไปนิดนึงนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับ พบกันคลิปต่อไปครับ อาจารย์ป๊อปเกษตรอินทรีย์ สวัสดีครับ ให้ดูบรรยากาศสักนิดนึง นะฮะ ต้นโกโก้นะครับ ตั้งแต่ลำโคนขึ้นไปเลย เติบโตอย่างสวยงามครับ ไม่ใช้สารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ